หมอปานคลิปนี้บอกเหตุผลทำไมเราไม่ควรให้น้องหมาน้องแมวกินยาคุมหรือฉีดยาคุมเด็ดขาด
เหตุผลที่เราไม่ให้ฉีดยาคุมหรือว่ากินยาคุมเด็ดขาดนะคะ ก็เพราะว่าถ้าเราฉีดในช่วงที่เป็นสัดเนี่ยจะทำให้น้องเขามดลูกอักเสบได้ค่ะ มดลูกอักเสบก็คือมีหนองอยู่ในมดลูก ถ้าหนองมันแตกออกมาแล้วไปอยู่ในช่องท้องก็ทำให้เสียชีวิตได้เลยค่ะ เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยจะไม่สามารถทำการตรวจได้เองว่าน้องเป็นสัดอยู่หรือเปล่า การตรวจเนี่ยต้องตรวจผ่านเยื่อบุช่องคลอดเท่านั้น ซึ่งทำโดยคุณหมอนะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่เราไม่ให้ฉีดหรือว่ากินยาคุมในขณะที่เขาตั้งท้อง ซึ่งทำให้เขาเกิดภาวะตั้งท้องนานแล้วก็คลอดลำบากนะคะทำให้ลูกตายได้ ต้องผ่าคลอดเท่านั้น ถ้าผ่าคลอดไม่ทันนะคะ จะทำให้เสียชีวิตทั้งแม่และลูกได้เลยค่ะ
ขอแรงเพื่อนๆนะครับคนละ1แชร์เนาะช่วยกันบอกเรื่องนี้นะฮะให้เพื่อนๆทาสหมาทาสแมวเนี่ยที่เขายังไม่รู้เหตุผลข้อนี้ได้รู้กันช่วยกันส่งต่อเรื่องราวที่ถูกต้องเกี่ยวกับข้อห้ามของการกินยาคุมหรือฉีดยาคุมนะครับเพื่อที่ว่าน้องหมาน้องแมวที่กำลัง
อืม ใช่ค่ะ อือฮึ
จะถูกฉีดจะได้รอดปลอดภัยและมีชีวิตที่มีความสุขต่อไปนะครับ
ค่ะ ช่วยกันแชร์